เพราะตัวนี้ถ้ามันเป็นน้ำขี้เถ้าผมใช้น้ำขี้เถ้าด้วยนะเวลาน้ำขี้เถ้า
โอ้เอาน้ำขี้เถ้า
ใช่ไล่แมลง
ขี้ขี้ขี้เถ้าจากที่เราให้เผานี่ใช่ไหมครับ
เผานี่แหละ ครับ เผานี่แหละมันจะเป็นน้ำด่าง
อ๋อ
มันจะกันไล่แมลงแต่มันไม่ มันไม่ไม่ได้ฆ่าแมลงมันไล่เฉยมัน
อืม
แมลงมันจะไม่ชอบ ก็จะใช้ ใช้นมโรงเรียนหมดอายุนี่แหละ
อันอันอันนี้เป็นเป็นสูตรกันกันแมลงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้ป้องกัน น้ำด่างเนี่ยป้องกัน
อ๋อป้องถ้าสมมุติว่าถ้าเราอยากอยากอยากป้องกันแมลงไม่ให้มามากิน
โอ้ยกัดเอ้ย
ใช่
ผักกินอะไรเรานี่เอาเอาแค่ขี้เถ้าอย่างเดียว
ใช่ น้ำน้ำด่างมันอะน้ำขี้เถ้าอะ
อ๋อเอาเอาน้ำขี้เถ้า
ใช่ อะไร คุออกมาแล้วคุ
หลังจากเมืองอื่นเป็นจังหวัดแล้ว
พอจะใช้ ปุ๋ยเคมีก็ใช้แต่ใช้น้อย
ไทยแช่กาฬสินธุ์
อืม ก็ใช้ปกติก็ใช้สองสามช้อนนี่ใช้แค่ประมาณช้อนหนึ่งอ่ะ
ตึง
เพราะว่าเพื่อไว้เผื่อไว้ จะได้
มาดูดีๆ
ถ้าถ้าน้ำหมักอย่างเดียวบางทีเราก็ไม่มั่นใจ
มาดูดี มายืนดีๆเลยเราอย่าไปนั่งงั้นมาถ่ายรูปมาไม่สวย
อ่า เออมา ส่วน อันนี้อยู่ก่อนมันเป็นน้ำหมักจาวปลวกแต่นี้ก็ใส่หอยเข้าไป
อืม
น่าจะแห้งลงแต่ ตอนหลังมาใช้วิธีการทุบหอยแล้วก็หมักเอามันจะดีกว่า
อืม ไหนมาดูดูที่ดีใช่ไหมนี่
ใช่อันนี้ ตัวนี้ก็เป็น น้ำหมัก ที่จากหอยเชอรี่ที่ทุบ
อันอันอันนี้อันนี้ทุบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ เหมือนกันกับนี้แหละแต่
มาเดี๋ยวมานี่มานี่มา
กลิ่นจะแรง
มามาดมกินมัน
ดูดมกลิ่นกลิ่นแรง
มันหอม หอมไหม
ไอ้กลิ่นแรงนี่แสดงว่า
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไง
กากน้ำตาลไม่ถึง
อ๋อ
กากน้ำตาลไม่ถึง มันถึงมีกลิ่นเอานี้เอาอันนี้เอาอันนี้
อัน
เอาอันนี้
อันอันนี้คือหอยทุบแล้ว
หอยทุบแล้วหมักกับน้ำ กับกากน้ำตาล
อื
อันนี้
ม
อันนี้ถือนี่ใส่แค่นี้ก็ถือว่าเยอะนะ
ครับ
ต่อการที่เราจะฉีด
อันนี้คือสูตรสูตรบำรุงใช่ไหมครับ
ใช่ เร่งการเจริญเติบโตโอ้ปิดเธอไม่ชินเนี่ยพูดชินแล้วเออ
อืม
พูดชินแล้ว
จะตกนะ
พูดชินแล้วนี่ใส่เยอะแล้วเนี่ยเข้มข้น
เออ
หมอยอยู่ทำไมเงินเป่า
เราไม่ได้ใส่นมไป
โอ้ต้อง
ยิ่งนมมันเป็นสารจับใบก็ได้นะแต่นมมันก็คือโปรตีนอย่างหนึ่งแหละคุณค่าทางอาหารมันเยอะ
อ๋อใช้ใช้นมเป็นตัวนี่
นู่นเดินเป็นไงบ้าง
ใช้นม สมไปด้วยเพราะมันเป็นอาหาร ของมนุษย์มันก็ต้องเป็นอาหารของพืช
ตึงไปเดินไปไป กินโคตรดีอ่ะ
อ่ะแล้วก็มีสารจับใบก็ใส่ไปนิดหนึ่งเพราะนมก็เป็นสารจับใบแล้ว
อันนี้เขาเรียกสารจับใบใช่ไหมอันอันนี้เราซื้อมา
ใช่ ใช่ เพราะว่าถ้ามันฉีดถ้ามัน ถ้ามันมีสารจับใบแล้วมันมันเป็นละอองฝอยมันจะไม่ค่อยติด
อ๋ออ่ะ
ถ้าใบมันนะ
อันนี้อยู่อยู่ตามร้านเขามีขาย
เว้ยไล่นก
มีมีขายอันนี้แหละ
ไหมครับ เขาเขาเรียกว่าสารจับใบอ๋อ
สารจับใบ บาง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 ยี่ห้อแพงใช้เป็นแค่หยดสองหยดเท่านั้นแหละ
อื
เดินออกมา
ไม่ผมอยากได้สูตรแบบไล่แมลงไล่อะไรนี่นะไล่
โอ้อะไรแมลงไงแล้วมันจะมี
ไล่แมลงไล่เพี้ยอย่างเงี้ยมีมีไหมครับทำยังไง
มันมีอยู่นะมันสูตรของเขาพวกนี้มันใช้พวกเหล้าขาวน้ำส้มสายชูพวกนี้ยา
อืม
ยาฉุน ดูไปแล้วมันสู้ใช้น้ำด่างไม่หรอกน้ำด่างเราป้องกันปั๊บป้องกันไม่มีหรอกถ้าเราฉีดไปบ่อยๆมันจะไม่มี
น้ำ น้ำไอ้ขี้เถ้าเราเนี่ย
ใช่
เราเอาขี้เถ้ามา
ที่เท่าละลายน้ำนี่แหละ
อ๋อ
พอละลายน้ำปั๊บเราก็เอาน้ำมันมาฉีด
มามาฉีดเลย
ใช่แล้วก็ผสมกับน้ำหมัก
อืม
อันนี้พอดีไม่ได้น้ำขี้เถ้าหมดไม่ได้ใส่ปกติใส่น้ำขี้เถ้าด้วย
นี่นี่คืออย่างดีเลยใช่ไหมครับกันดีเลยใช่ไหม
ก็คือฉีดไปปั๊บแมลงมันจะไม่มากิน
อ๋อไม่มากินเลย
ถ้ามันเคยกินอ่ะมันก็จะไม่มี
หยุดเลย
ใช่
อืม
ระวังถูกน้ำนะครับ
ไม่นะผมจะเอาไปฉีด ฉีดอยู่บ้านดูนะไม่ใช่ได้หรอก น้ำขี้เถ้าเหรอดิ
ก็เนี่ยพอพอผมไม่ฉีดปั๊บแมงมันเริ่มมากินใบ
อ๋อ
ถ้าฉีดมันจะงามเพราะมันได้ปุ๋ยด้วยมันได้ป้องกันไปในตัว
จะปลูกอันนี้รอบดีสวยดีเนาะโอ้โห
พัฒนาสายพันธุ์อีกดิ
นี่นะครับ
ชมนะ
ใช่มันไม่มีแบบนี้หรอกเคยเห็นเยอะแบบนี้ไหมอันนี้แต่ก่อนมีแค่สองสามสีแหละ
เออ
ตัวนี้ตัวนี้ แทบสารพัดสีแล้ว
ผสมเอง
ใช่ก็ให้แมลงผสมให้แหละแล้วก็เพาะดูอันไหนไม่
อืม
มันไม่ซ้อนก็ต้องเอาออก ถ้าแบบนี้
หลับตาไปเมื่อกี้
จริงต้องเอาออกนะเพราะว่ามันไม่ซ้อน
อืม
พวกนี้ อันไหนไม่งามเอาออกให้ติดงาม แล้วมันจะมีพวกผึ้งพวก
กลิ่นแบบโคตรหอมอ่ะแก
นกนกกินปีอ่ะ
หอมนะ
มาดูดน้ำหวานเนี่ยมันก็จะผสมให้
อ๋อ
มันก็จะเอาไปปลูกเนี่ยมันไม่ใช่พันธุ์นี้หรอกมันจะคละเลย
อ๋อ
สายพันธุ์มันยังไม่นิ่ง ถ้าอยากให้นิ่งต้องแยกแยกปลูกต่างหาก อันนี้ก็
ไปสองขั้น
ไล่หานะ
มุดลงไปในถังเลยนะ
พยายามหาพันธุ์ใหม่ๆเรื่อยเลย
ใคร
อันนี้ใส่น้ำให้เต็มถังพอดี
ใช่ ก็ฉีดได้เลยก็อยู่โรงเรียนก็เอาจากนี้ไปฉีด ปุ๋ยไม่เคยใส่ ฉีดแต่เอานี้เอา
ดูแล้วค่ะ
อืม
ฉีดแต่นี่อย่างเดียว
ใช่ แต่มันข้อเสียคือต้องฉีดบ่อยๆ อาทิตย์หนึ่งได้สองครั้งก็ดี
ฉีดเลย
อืมฉีดห่วง
ฉีด
เฮ้ยเฮ้ย
ห่วงห่วงเช้าหรือห่วงไหนครับ
ช่วงช่วงเช้ากับช่วงเย็นดีที่สุด
เช้ากับเย็น
เพราะมันเป็นจุลินทรีย์
ถ้าเราฉีดมันได้ไหม
ได้
ฉีดมันอย่างเงี้ยบำ
ฉีดอะไรก็งามหมดแหละ
บำรุงมันบำรุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้ที่ผมไม่เคยมีปุ๋ยใส่เลยผมก็ต้องใช้ฉีดเนี่ย
ไปอยู่ เออไอเอิญ
ให้ไปให้ปุ๋ยเคมีมันก็แป๊บเดียวมันก็หมด
ระวังหัวระวัง ตรงนี้ไปเถอะ
เอาสูตรนี่ไปฉีดมันก็ได้เนาะ
บอกเลยนะถ้ามึงตกกูรับกูจับไม่ทันนะเอิญ
ได้เพราะผม แตงโมเกิดเองฉีดปั๊บลูกก็ใหญ่เลย
นี่นะสูตรนี่นะครับ
ใช่ ใช่
ไอ้น้ำหอยเชอรี่เนี่ยนะ
ใช่ไว้
เราเราหมักไว้นานขนาดไหนครับไอ้น้ำน้ำหอยเชอรี่เนี่ย
ถ้าเราทุบมันเป็นเร็วเลย ถ้าอย่างนี้ มันมันลอยปั๊บบางที
กินแรงใช้ได้เลยนะกิน
มันไม่เรากดไม่ได้ไงพอใส่ปั๊บมันก็ลอยขึ้น
อ๋อ ถ้าถ้าเราทุบ
ทุบละเอียดปั๊บไอ้เปลือกมันแล้วก็เป็นปุ๋ยเป็นพวกแคลเซียม
อะไร
อ๋อ
โรยโคนโรยอะไรเนี่ย
จะต้องทุบให้ละเอียดเลย
ใช่ไม่ละเอียดก็ได้แต่ว่า ไงมันก็สลายอยู่แล้วแต่มันใช้เวลานาน
โอ้พี่
โอ้ได้ความรู้ใหม่เลยน้ำขี้เถ้าเนี่ย
น้ำขี้เถ้าอะดีสุด
ครับ
ครับเพราะบางคนจะใช้พวก เหล้าขาวน้ำส้มสายชูแบบนี้มันปลอดภัยแต่ว่ามันก็หมดเยอะนะเหมือนกันนะ
มันจะ มันจะไม่ลวกใบมันหรอครับพวกอย่างน้ำส้มสายชูเหล้าขาวอย่างเงี้ยมัน
ก็เขาอัตราเจือจางไงไม่เอาเข้มข้น
อ๋อ
บางทีอันนี้เมื่อกี้ใส่ไปเยอะนะถือว่าเข้มข้น
ครับ
ปกติก็ประมาณสัก แก้วหนึ่งอะต่อการใส่ถังหนึ่งนะถังอันนี้นะน้ำหมักอะ
ทั้ง ทั้งน้ำน้ำหมักกันเนาะ
ใช่ ที่ใส่ไปเยอะอยู่กับเพราะไม่ได้กะ
ครับ
ไอ้ก็ฉีดได้เลย
อืม ไอ้มือฉีดอ้วน ฉีดได้ไหม
ฟาร์ม
นี่ฉีด เอาไว้ไปฉีดโรงเรียนดีกว่าเนาะฉีดให้ดูก่อนไปเอาฉีดสาธิตเลยดิ เอามาดู
นะอ้วนนะลองดูดิ
เอา เอาอีก
โอ้ย
ก็มันหนักไงถึงกูให้เอาโต๊ะมาเพื่อมาตั้งไง พอเราก้มปั๊บมันจะยกขึ้นยากมันต้องตั้งบนที่สูง นี่
พายไหวอยู่แล้วเลยอ้วน
ก็หน้าที่ฉีดปุ๋ยที่โรงเรียนนี่
โอ้ย โอ้ยแสดงว่าเกรดเกรดดีด้วยนี่ข้างนั้นน่ะฮะเกรดดีของเขาเนี่ยเราฉีดนี่ดูดิ
เกรดดี เกรดดีวิชานี้
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
เกรดดีเลย
อืมเกรดดีวิชานี้เอาดูถ่ายภาษาสาธิตวิธีฉีดที่เออ
นี่นี่ผัก อ้วน เฮ้ยเออ เออถ่าย
เออไปไม่ต้องฉีดได้อันนี้ปุ๋ยเข้มข้นฉีดแบบผ่านๆเลยก็ได้
เออมืออาชีพ
เดินไปนะเดินฉีดไปก่อนว่าโอ้ยไอ้นี่อยู่ที่เดิมเนี่ยเออ
เออ
เฮ้ยตำตำ ตำตำอันนี้มันละอองคิว
รับรองอ้วนฉีดสามวัน รู้เรื่อง
เห็นผล
เฮ้ย
พอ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 แล้วอ้วนพอแล้วเออ
ว่าไอ้ฉีดกลายเป็นดอกไม้สวยเป็นดอกไม้มันสวยวิวสวย
โอ้ดอกไม้งามดีเลยว่ะ ถ้าเป็นถ่ายเป็นไอ้ไอ้นั่นนะครับดอกไม้ไหมทำเป็นไอ้วิววิดีโออ่ะผมว่ามันจะสวยมากเลยนะ
จนมันวายแล้วเริ่มแห้งแล้วเห็นไหม
โอ้
เอ้ย
เอา
ยกไปยกไปไว้หลังรถไปฉีดที่โรงเรียนเลย
นักบวน นัก thank you ไปลองเพลงต่อบาดเนี่ย